สวัสดีครับวันนี้พบผม TATKUNG นะครับวันนี้เราก็จะมา Reaction เช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นั้นเราก็จะมา Reaction Tokyo Revengers ใน อี พี ที่สิบหรือตอนที่สิบนะครับผม ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้น มีการ ยังไงเขาเรียกว่าการตะลุมบอลใช่ไหมเกิดขึ้นที่ลานจอดรถเนาะเออ แก๊งมีวิวุฒหนึ่งร้อยคนท่าแก๊งตัวมันทั้งแก๊งใช่ โอเคแล้วก็จากตอนที่แล้วนั้นดาเคนก็โดนไอคิโยมาสะแทงจนได้เนาะซึ่งให้ผมเดาจากตอนที่แล้วที่ผมพูดไว้ว่ามีโอกาสรอดสักสามสิบแล้วก็มีโอกาสตายเจ็ดสิบอะเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าดาเคนโดนแทงที่หัวใจก็น่าจะตายทันทีเลยแต่ถ้าเกิดโดนแทงที่หลังหรือว่าตรงอื่นอะหรือว่าตรงท้องหรือพวกนี้ดาเคนน่าจะมีสิทธิ์รอดอยู่ โอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
ドラケン君、ドラケン君、ドラケン君、ドラケン君。
โอ้ตาเหลือกเลย
嘘だ、嘘だ。
ไอ้พวกนี้แม่งก็รุมไมกี้โอ้โห
どうしたタケミチ。ドラケン君が、ドラケン君が刺された。
ไอ้นี่ก็มาขวางอีกโอ้
マイキー。
อะไรของมันวะ ไอ้นี่มันดูเก่งสุดในกลุ่มเบบี้โอตอนนี้เนาะโอ้ อืม รู้สึกว่าไมกี้ยังเหนือกว่าเนอะ กว่าอยู่เออ โอเค สิบรีไลท์เหรอ พาไปโรงพยาบาลก่อนเพื่อน
死んじまった。タケミチ。
ยังยัง ตั้งสติตั้งสติ เออเนี่ยเห็นไหม
まだ生きてる。
เลือดกระอักยังไม่ตาย
ケンチンを頼む。俺が。
เออถ้าไม่ใช่มึงจะเป็นใครละเพื่อนไปไปส่งมันดิพาไปโรงพยาบาลพาไปโรงพยาบาล โอ้ ท่าอะไรวะน่ะ แบกไปเลยเหรอ มันไม่มีโทรศัพท์เรียกรถโรงพยาบาลหรือว่าอะไรเลยเหรอ ดาเคนก็ตัวใหญ่นะโหไม่ใช่เล่นๆเลยเออเนี่ยหนัก
もういい。早くもくじけそうだ。
大丈夫っすよ。俺が
มึงเรียกรถพยาบาลได้ไหม
病院まで運びますから。
ไม่มันไม่มีโทรศัพท์เหรอทาเคมิจิหรือว่าโทรศัพท์มัน ตกเหรอหรือว่าไง
タケミチくん。
ひな、エマちゃん。
ฮินะเอมะ
今救急車呼んでるから。
โอเคเรียกรถพยาบาลแล้ว
遅え。ひな、救急車ここで待ってればいいんだよな。
うん、でもお祭りと雨で道
อ๋อเข้าใจแล้ว
混んでるみたいで。
อย่าบอกให้พวกนั้น
なんでここに。
ไอ้คิโยมาสะกับแก๊งมันเหรอ
おい、誰かもう一回ガムテープ持ってこい。
พวกนี้แม่ง
タケミチ。
ดาเคนโอ้ ดูเสียงหายใจดิ
ありがとな、タケミチ。ひなちゃんとエマ連れて逃げろ。俺は大丈夫だ。
ไม่เป็นไรได้ไงเพื่อนหัวก็โดนฟาดท้องก็โดนแทงหรือเปล่าโดนท้องใช่ไหมหรือว่าโดนที่ไหน
俺今逃げようとしてた。こんなにボロボロなのに。
มันก็ถูกของเพื่อน
にかいめもまた逃げるのか。
ไม่ เอาแล้ววะ ตะโกนเฉยเลย
タケミチくん。
情けねえ。俺は何しにここに来たんだ。ドラケン君、ごめん。勇気をありがとう。俺が逃げたらここで終わりだ。
เอาแล้วเพลงประกอบก็มาแล้ว
みんなのためだけじゃない。
なんだてめえ、死にてえのかこの野郎。
เงียบไปดิคิโยมาสะมึงจะเปลี่ยนตัวกูไหมทาเคมิจิกูพร้อมเปลี่ยนตลอดนะเลยบอกมาได้ พวกมึงด้วย เออคนนี้จะไม่หนี
これは俺の人生のリベンジだ。
แม่งรู้สึกว่าหน้าพระเอกมันดูดีสุดก็ตอนนี้แหละ
清正君、決着ついてなかったよな。
ああ。
喧嘩賭博の怠慢の決着。
เออจากตอนที่หนึ่งตอนที่สองใช่ไหม
あれどう見てもてめえの負けだろうが。
เงียบไปดิไอ
負けてね
ชื่ออะไรวะเออ
タケミッチにいちおくえん。
え？
はあ？くだらねえけど乗ってやるよ。
ひなもタケミチくんにいちおくえん、うちはさんおくえん。
แตกฉีกของเพื่อนคนอื่นให้ร้อยให้สามร้อยแล้วกันแบบ
タケミっちが勝つ。
ไอ้เหี้ย ดาเคนยืนยันเลยว่ะยืนการว่า ไงก็ชนะ
行くぜ清正、勝負だ。
เอาเลย โห
んだよ、殺したと思ったのに
ไอ้
意外と反応いいな。
มันมึง ไอ้คิวมาสานเนี่ย โอ้ยมีดคามือเลย
怠慢なんてする気ねえよ。
ไอ้
ただの処刑だろ。
อ้า มึงกล้าถึงนี่ แล้วมึงทิ้งมีดทำไมวะทำไมไม่ถือมีดไปวะเพื่อนถ้าถือมีดไปมันก็ได้เปรียบปะนะ
全国制覇だ。あ、
なんだ急に。
やっぱよ、不良として生きていくなら拳一個で自分がどこまで上り詰められるかだろ。
เราไปเจอกับไอ้พวกนี้
夢はすぐに打ち砕かれ、マイキー君になれなかった。な人生はこいつのせいだ。運が悪かった、そう思ってた。全部自分のせいだ。
เออ อืม ทุ่มเอาทุ่มลงเลยเพื่อนโอ้ แทงเข่า อืมกัดแม่งเลยเออ
噛みつきやがった。
โอ้มึงทุเรศกูอีกมึงแม่งมีดแทง
みっともなくていい。
โอ้แม่งสเต็ปอะไรวะเนี่ย อืมรัดคอ
マイキー君になれなくたっていい。俺は花が来た。
เออ
タケミチ君はタケミチ君だよ。
เอาเลยเพื่อนเอาเลยอย่าปล่อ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 ย เอออย่าปล่อย ปล่อยนี่ชิบหายเลยรัดรัดเอาให้มันสลบเลยเพื่อน สวยสลบใช่ไหม
勝った。リベンジ成功。俺、清正ぶっ倒したぜ。でもごめん、ナオト。ミッションは失敗だ。
มันมีมีดอีกคนเหรอ
ひな、エマちゃんと逃げて。
タケミチ君。
俺らだけならなんとかなるから。絶対大丈夫だから。
เอาใจช่วยนะ
頼む。
ไมกี้เขาจะมาช่วยไหมแบบกำลังเสริมเพื่อนไมกี้ส่งแบบ มาสักสองสามคนหน่อยเนี่ยน่าจะเคลียร์ได้นะ
天国ってどんなとこっすかね。
อย่าเพิ่งถามมาสวรรค์ดิเพื่อน
てめえは地獄行きだよ。
俺何も悪いことしてねえっすよ。刺された手の感覚はすでにない。右手も今のでもう上がんねえ。
โอ้โดนโอ้โดนบีบม่วงเลยเหรอ
おっと。
指一本で倒れそうだな、タケミっち。
มันโดนมาเยอะเนาะ
ドラケン君こそ。
ทั้งคู่แหละ เออ
でも精一杯やった。
ใครก็ได้มาช่วยหน่อยใครก็ได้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  ไม่งั้นมันตายหาแน่เลยทาเคมิจิ อะคุง อืม สวยนี่นี่มันหล่นแล้ว
泣き虫のヒーロー。
เพื่อนมาแล้ว <laughs> ท่าอะไรวะเนี่ย
五人衆参上。
ท่าอะไรวะเนี่ย
立花が連絡くれたんだ。
อ๋อ
やるんだよ。鶴のように舞い、
ไรรำนกกระเรียน แต่ก็ยังสู้ไม่ได้เหมือนเดิมอะเนาะ
ドラケン君、すいません。
พวกอาคุงเขาก็ยังไม่ไหวเหมือนเดิมอะเนาะ
俺一人じゃ守りきれなかったっす。
無駄なことしてんじゃねえぞ。無駄なこと。
หืม
たとえ無駄でもよ、それでも引けねえんだよ。引けねえ時があんだよ。
เอาแล้ว
絶対負けねえ。
ตำรวจเหรอ
みんな
รถพยาบาล
ありがとう。俺たちの勝ちだ。
อ้าว อ้าว เป็นตอนที่รู้สึกว่า กินพลังงานที่สุดตั้งแต่ดูมานะรู้สึกว่าเหนื่อยมากตอนเนี้ย ตั้งแต่ทำ reaction มารู้สึกเรื่องตอนนี้จะเป็นตอนที่รู้สึกว่า ใส่อารมณ์มากที่สุดละ มันหลายตอนแล้วทาเคมิจิมันกระทืบมันหลายอย่างอ่ะมันโดนบูลลี่มันหลายอย่าง มันเอาคืนได้สักที พวกนั้นก็แย่เลยก็ไอ้พวกคิโยมาสะ หลายอย่างโอเค อี พี นี้สนุกมาก ชอบ เป็นฉากที่ที่ผมบอกเลยเป็นฉากที่ดูดีที่สุดของทาเคมิจิคือฉากที่มันแบบ บอกว่าจะเอาคืนในชีวิตมันอะ ถึงแม้แม้ว่าสภาพหลังจากนั้นมันจะไม่ค่อยดีแต่ว่ามันเป็นฉาก ที่รู้สึกว่าดูดีสุดตั้งแต่ดูมานะในเรื่องเนี่ยของทาเคมิจิตอนนี้ โอเค ประเด็นของคลิปนี้มีอะไรบ้างมาเรามาเล่ากันฟังสักหน่อยเนาะ คือตั้งแต่ต้นคือ ทาเคมิจิก็พาดาเคนไป จะพาไปโรงพยาบาล แต่ว่าฮินะกับเอมมะใช่ไหมเรียกรถพยาบาลมาให้แล้ว ซึ่งผมเดาว่าทำไมทาเคมิจิถึงไม่เรียกรถพยาบาล มันน่าจะโทรศัพท์โทรศัพท์ตอนที่ ตอนที่แปดรู้สึกว่ามันยังมีตอน พอดีที่พูดไม่แบบพูดติดๆขัดๆนะ รู้สึกว่าตอนที่แปดมันยังจะมีโทรศัพท์ใช่ไหม แต่ว่ามันน่าจะโดนกระทืบได้เพราะมันน่าจะยึดไปหรือเปล่าไอ้พวกคิโยมาสะหรือไม่ก็ มันลืมแล้วมันมีโทรศัพท์หรือทำโทรศัพท์ตกไปหมดผมเดานะ ยังโชคดีนะที่ฮินะแบบ มาเรียกรถพยาบาลให้อย่างเงี้ยไม่งั้นดาเคนน่าจะ ตายแล้วล่ะตอนนี้เออ โอเคครับ แล้วก็ทาเคมิจิก็เอาคืนได้สำเร็จเนาะคือการ ซัดหน้าไคคิโยมาสะใช่ไหมคือการจัดการคิโยมาสะทำสำเร็จแล้ว quest ในชีวิตมันอะ โอเคแล้วก็เพื่อนก็มาช่วยเนาะ เออถ้าไม่ถ้าอาคงไม่มา ทั้งดราเคนทั้ง ทาเคมิจิน่าจะ ไปสวรรค์จริงอย่างที่ทาเคมิจิบอกกันแหละ <laughs> โอเคก็มีแค่นี้นะคลิปนี้เนาะ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเราเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย